สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มาພົບພໍ້ช่องสาวใบเฟิร์นอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็ยามแลงๆ เนาะ พาน้องบิวตี้ไปหาหมอพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นบ่เซา ก็เลยสิพาไปกวดเบิ่งก่อนว่าเพิ่นเป็นหยังเนาะ ตอนนี้น้องบิวตี้กะโบกรถให้ประตูอยู่ ประตูขับรถไปเนาะ ทูจ้าก่อน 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 ทูจ้า ไปหาเอื้อยพันธุ์ได้นี่เว้ย ทูจ้าก่อน ทูจ้าก่อน จ้างาม จ้า บิวตี้บ่สำบายบ่ลูกบ่ สำบายบ่ ข้าวก็บ่กิน ก็บ่กินได้เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินกินอีกคำหนึ่งก็ฮากออกเบิด ไปขึ้นรถประตูไป พาบิวน้อยไปสีดตูดกันเด้อ ขึ้น ขึ้น ขึ้นนำกัน ขึ้นนำกัน บิวน้อยไปซักก้นก่อน ให้เซาก่อน ถ้าบ่ไปหาหมอบ่เซา มีอัดประตูกันเด้อ บิวไปใสนี่ บิวไปใส ฮะ ขี่รถ เออ นู่น สิไปใส ขี่รถ ใส เป็นหยัง เออ ตู้ ตู้ขับรถ นั่งคักแท้ เห็นคนสิ เออ ใส แม่เด็ดแท้ ไม่รู้บ่ อีกหน่อยจะไปใสนี่ ดึงดัง ดึงดัง
ไป
ไป แต่เบิ่งเด้อ นี่ นี่ ฟังนี่ ฟัง
อันนี้ใส่กอ
ยักยักยักแท้
อันนี้ใส่กอ
นี่ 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 ไป ไป ไปใส่เด้อ ไป เห็นบ่ ดีบ่ ดี ดี เอาดีค่ะ จริงบ่ บ่เห็นเด็ด เด็ด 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 อ่ะ เด็ดซอง ซอง อ่ะ เด็ด เด็ด เด็ดซองบ่ เด็ดซองน้องบิวบ่ ดีไว้เลย เอา เอา ตับกัน มาฮอดแล้ว ซักตูดน้องบิวเร็ว คนบ่ได้มี
บ่มีคน
มาลงไป เบิ่งไป เบิ่งกับเก๋ไป จับเจ จับ จับ จับเจ จะมาฮอดได้ ฮอดได้ก็ลงได้ ให้บอกไป ให้ประตูอุ้มไปค่ะ ประตูอุ้มไป บ่บ่ มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาซักตูดน้องบิวกัน ตรวจเหมือนกันเพิ่นสิเป็นแนวใด เป็นแนวใดเนาะ สองมื้อสองคืนน่ะ เซาแล้วบ่อันนั้นน่ะ แพงแน่บัดนี้น่ะ บิว ไปเมือกันนะปะ เอ้ย เฮ้ย ของเพิ่นนู่นล่ะ อย่า <laughs> โอ้ย ไปมาซื้อเอาใหม่ ไปมาซื้อเอาใหม่ตลาดปะ เบิ่งตลาดเซโนละ ไป ไปซื้อปะ แน่ เจ็บตูดแน่ ก็โอเค ตอนนี้ก็มาเฮือนฮอดซานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หายังบิว เป็นหยัง เจ้าเป็นหยัง หึ บอกแม่ บอกแม่ดู บอกป้าลุงดู ไปใส่ ตกน่ะ ตกน่ะ โอ้ย ว่าแต่โตเด้อบิว แม่ยังเมื่อย <laughs> เมื่อยนั่งรถเนาะ ไปตรวจมาแล้ว ไปกวดมาแล้วเนาะ ลำไส้บ่ดี เอ้ย บ่ขึ้น ลำไส้อักเสบว่ะ มากินแนวแข็ง ยังดู ยังถือ เขาให้เฮ็ดนะ บ่ บ่ เพิ่นวางยาให้สามสี่กวดเนาะ แล้วก็ฉีดยาเข็มหนึ่ง 500,000 ถ้วนเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิดไป 500,000 โดย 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 ตกเลยลูก ทูจ้าแม่ก่อนแม่ ทูจ้าก่อนนะ ทูจ้าน้องงามก่อน งามๆ แม่จม นี่ นี่ อันนี้ขึ้นบ่นี่ พี่นะ ไกลหน่อยมาเลยเว้ย ยังไม่ ยังไม่ เฮ้ย เฮ้ย ดูอะ ว้าย เออดีบ่มาแฮมเนาะ มาโรงเรียนบ่ เออดีนี่บ่ หันแบกก็ห้อง ไปชอบมึงไป ไปใช่นะ มึงแบกนะ ไปใช่ลูก ไปใช่ ฮะ หันได้บัดนี้บ่ ฉีดยาหันได้บัดนี้ ฮะ อย่าดิ้นนะลูก สกปรกมันเปื้อนนะ เปื้อนดินนะลูก เอาแม่ถ้วยตักนะ บิว ตอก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  เพิดแผล บิว เซาเลยลูก เพิด เพิดบิว เซาแล้วบ่ เจ็บใส บอกแม่เลย ใช้มือน่ะ ใส่ เพิ่นเจาะเลือดบ่ลูกบ่ แล้วก็ฉีดตูดบ่ เจ็บใสบัดนี้ ไผไห้นะ ไผไห้นะ ไห้คักคัก ไห้แท้ไห้ว่า บิวไห้ บิวไห้ย่านหยัง ย่านแขกบ่ แขกชักตูดจ้ะบ่ บ่ คนนี้เสียงแอนเนี่ยนะ จับมันยังก็ไปแล้วเนาะ จะเปิดมัน เปิดมันละ จะเวียนไปบ่ ฮะ โจบมือจ้ะนะ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้เบิ่งเสือนะ เสือขึ้นหลังฮะ เฮ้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  เมียง เมียงนี่ เพิ่นฮ้องหยังนี่ ไก่บ่ โอ้โห ชอบปกมันไว้บ่ ย่านมันหนาวบ่ นี่ไหม หืม หืม ปล่อยบ่ ปล่อย เอาออกจ้ะ เอาออก เอาออก ดึงออก เออ ไปเด้อ ไปเด้อแม่เด้อ เอาดู เออ ไปเด้อแม่ ไปหาแม่ไป ไปหาแม่เจ้าเด้อ นี่บ่ ใส่นี่บ่ เอาเลย มันแสบปาก มันแสบตาเลย หาไว้ พอแล้ว ทายังหลาย ทาแข้งบ่ซะ มาทาสิท้อง พอแล้วละ พอมีลมนะมา มา เอาเลย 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 ถืกตาละ แสบแล้วมาละ เบิ่งให้แม่เบิ่ง เอาไป ว่าเอาไปปล่อย คือมากวบไว้คือเก่า มาอย่า แต่บ่ตา ไผมานะ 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 แขกนะ แขกจับได้มันมี มาเด้อ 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 เด้อ มาเด้อ เอาไว้ ไว้ ไว้ ไผเด้ บ่เคยเห็นหน้า ไผนะ ไผนะ แขก เอ้ยดีแม่นบ่ เอ้ยดี บ่แม่นบ่ แขก หืม โจรบ่นะ โอ้ย โจร อุ้ย โจรจับเด้อ เด้อ มันมี <laughs> แขกโจร ไปใช่นะ เอาแม่ไก่นี่ไปปล่อยให้ไอ้ต้าเนี่ย ผู้ปล่อยประตู จับมาลูก จับมา เอ้า เปิดแล้วลูก เอ้ย เปิดแล้ว จับมาบัดนี้ เปิดแล้ว ปล่อยลงประตูเด้อ เด้อ เปิดออกประตูเด้อ พี่ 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 ประตูนี่ ย่างไป เอาไอ้ต้านำ ปล่อยลง โอ้ย <laughs> ไปแล้ว ไปเด้อ ไปเด้อแม่เด้อ มาแล้ว ยังมาน่ะ บิว แบ้ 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 เออ ยามันหลอกแล้วมันก็มา เห็นไหมนะ นี่ยังอยู่น่ะ ไป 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 บอกดู บอกน้องดู นี่ตีน้องเด้ น้องเจ็บเด้ บอกได้ไหม ตาเอ้ย ฮ้องตาดู ฮ้องตามาไกลดู เห็นบ่ไกลตา โอ้ โอ้ย เชียงนะ อย่า เมือแม่เลย ใช่แม่นะ ไก่ถิ่มมาลูกบัดนี้เนาะ โอ้ อีป้อน ด่าไว้เด้ เออ ไก่แม่ไก่แม่ไก่ มาลูกวิวเด้อ <laughs> ฮ้องดู ฮ้องแม่เด้อ ฮ้องแม่ไก่เด้อ กุ๊กกุ๊ก บ่เป็นนะ ไคแน่เนาะ ดิ้นก็แก๊กๆ ถ้าได้เป็นนะ โอ้ย เมื่อยนำน้องบิวตี้ เป็นนะ ดื้อหมู่เลย ฮ้องดูลูก ฮ้องให้ตาดู ตาเอ้ยอะ ไก่ ไก่เจ้านี่ มาเอา
เอา
ใช้เจ็บใส่บอกมึง ใช้มือนะ ใช้มือเจ็บนะ
นี่
ใส่ โอ้ยมา ให้แม่เบิ่งนี่ ใช้เจ็บใส่ นิ้วนี่ละบ้านี่ แม่จำได้อยู่ แม่เดียวเห็นอยู่ ตัวเข้าไปกับประตูแม่ตู้ แม่เห็นนิ้วนี่น่ะ นิ้วนี่น่ะ นิ้วนี่น่ะ นิ้วเนี่ย นิ้วกลางนี่ เห็นบ่ นิ้วนี่บ่ เจ็บบ่ จุบใส่เบิ่งหาแม่จุบเบิ่งนี่ เออ จุบ ใส่ ใส่ จุบใส่ บอกแม่ใหม่ดู จุบ เปลี่ยนบ่ เปลี่ยนเกิบบ่ เดี๋ยวเอาเกิบคู่ใด เอาคู่ใด เอาตัวใด มาใหม่เด้อ ใหม่เด้อ บอกน้องเมือเลย เมือ ค่ำแล้ว เอาเกิบเลย มันไก่จะเอาเกิบตัวเมือหันเนี่ย มา มาเกิบนั่น หันเมือแล้ว เมือแล้ว เมือแล้ว เอาได้แล้ว แล้วละ แล้ว เจอ ไล่ออกแล้วก็มาอีก ไล่ออกละ โอ้ โอ้ อย่าถิ่มลงเกิบเอาบ่ได้นะฮะ อย่า นี่ นี่ จอกข้างลุ่ม นี่ จอกข้างลุ่ม จอกข้างลุ่ม เออ ปัดออก เออ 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 เมือ หาแม่ หาแม่บ่เห็นนะฮะ ใช่แม่นะ เขานอน เขานอนแล้ว ไก่กุ๊กกุ๊กนอนแล้ว ยังเหลือแต่ลูกถิ่มเลยนี่ เออ เออ ป้อน เรียกกลับมาอีกแล้ว ได้ดู เฮ้ย เฮ้ย เอามือปัดไปละ เออ มานี่ ไปละ เอ้า มีผัวผัวมาอยู่เฮ้ย เออ ไป เอ้า ไม่เกิบนะ อาบบ่น้ำ อาบบ่น้ำ โอ้ย เตอ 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 เสือก็แก้ออกได้บ่ บ่เฮ็ดก็เกิบนะ ถึกผมแม่นะ เกิบก็งามมาไข่ดอก เกิบก็ขี้ได้ครับ โอเค ไว้หั่นละ เอาจังเก็บเอาเด้อ เด้อ อาบบ่น้ำนะ ฮะ หมวบ่ มันมีลมเนี่ย ลมมีน้ำวิวเนี่ย เบิ่ง ลมดู บ่ได้ไปเฮือนแม่ทองเลยมื้อนี้เนาะ บ่ได้เอาหมากทุเรียนไปเพิ่นเลย บ่ว่าง มันว่าบ่ว่างหรอกเนาะ มันแบบมันยากกับน้องบิวตี้แหละ บ่อยากพาเพิ่นไปหั้นไปนี่ ย่านแบบถึกแดดถึกหยัง ย่านเพิ่นเป็นคือกัน เงินเพิ่นว่า เงินเอื้อยดิ เงินแขก เงินแขกเอื้อยกินนี่ดิ แต่มื้อใดว่าง มื้อใดว่างเนี่ย สาวทองเพิ่นมาเอาเนาะ เงินมาแม่ให้บ่ หนึ่ง หนึ่งก่อนเลย เก่งแท้ เอามามีเงินนะ ป้ายังหั่นนะ โอ้ย เอา นี่น้องเข้ามาอีกแล้ว อย่าพาไปเลย มันหัวโต๊ะตา โอ้ย โอ้ย เตอ โอ้ย เตอ มันกลับไป <laughs> วิว ตัวหัวอัน <laughs> หัวตาไหม้นะ หัวตาไหม้เน่ ก้มลง ก้มลงลูก ก้มลง ก้มลง อุ้ย ก้มลง คลานมา คลานมา นี่ลูกเด้อ หัวเด้อ หัวตำเด้อ คลานมา อุ้ย อุ้ย สิตำหัวเจ้าน่ะ โอ้ย ดิลูก เอ้ย โอ้ย โอ้ย มันเข้ามาอีกแล้ว ไป มันไป เออ ไป ไป มาเลยเก็บมาเลย ไปดิ มาเลย มาเลยล่ะ เพิ่นมีกำลังใจเด่นแล้วเนาะ หมดเด้อ หมดเด้อ ปะ ปะ เข้าเลยเพื่อน ปะ ช่วยเข้าปะ ดมด้วย ดมด้วยมือน่ะ เวีย มิน นี่นั่น นั่น นั่น มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว อันนี้ไหม ไป ไป ฮู้แท้ไก่กะ มาให้แล้ว มาเล่าอันปล่อยเมื่อวัดฮู้ เมื่อใช่ โอ้ย จับผิว จับผิว <laughs> เฮ้อ เฮ้อ แม่ม โดย ไป ไปกินแม่มไป อยู่ถ่าเด้อ เฮ้ย ผ้า อยู่ถ่าบ่ บอกไก่ถ่าบ่ ได้แม่มลูก น้ำหลังอ่ะไหม